TPP หรือจะอะไรบิ๊กจอยและ TPP หรือว่าอะไรสับไปต่อนะ
ได้หมด ได้หมด
เอาเอาพี่สับไปสับมาโดยที่ไม่
อืมอืมอืม
อันนั้นก็ได้
วิแมปอะไรอะเตโก้ซื้อหูฟัง in-ear อะไรดีวะยุคนี้
เฮ้ยทำไมภาพมันสวยจังอะ
เฮ้ย
อ๋อใช่ใช่มันเออเครื่องบินเร็วเครื่องบินระเบิดมันจะเร็วมันจะเร็ว
โคตรเท่อะ อันนี้มันสุ่มเหรอพี่
ใช่ใช่สุ่มสุ่มสุ่ม
เชีย
ตอนแข่งก็มีนะตอนแข่งก็มีแต่แบบเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย
เนี่ยเครื่องบินระเบิดเออ
เยี่ยเท่จัดแล้วโดดตอนไหนอะ
เท่ว่ะ
เออเออโซน fishing ป่ะโซน fishing ป่ะ
โอเค
ปุ๊บ
สามสองไป เออเราเราต้องลงประมาณแบบว่าข้อเดียวกันแนะนำว่ากูว่าเราเราเราเคลียร์โซนนี้ปะหนึ่งเลยปะ
โคตรไวอ่ะ
เลือกเลยเลือกเลยอ่ะติ๊กหนึ่งเลยนะ
เออเออติ๊ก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 เออเราเราเราช่วยกันเลยไม่ทิ้งกันเอาจุดนี้
อีกหนึ่งนะ
โอเค
เอาจุดนี้เลย
แต่มีคนมากับเรานะมีคนมากับเรา
จะได้แบบว่า มีมีไม่เป็นไรไม่ต้องสนเลยนะเอาแบบเอาสู้อ่ะเออเอาให้จบโซนนี้ไปเลย
โอเค
โอเค
เออ เราจะได้แบบว่าไม่ต้องโยกไปโยกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณสองตี้ครึ่งสองตี้ครึ่งใช่
โอเคโอเค
สองติ๊ก
ลงกับเราเลยแน่ๆหนึ่ง
อ่าอ่า
อ่ะผม โอ้
กินมันได้ปืนกล้าช่วยหน่อยกล้า
กูได้ปืนกูได้ปืนกูได้ปืน
พี่วิ่งเข้ามา
<laughs> สองตัวกล้า
ผมหนึ่ง
สวยตรงนี้ไม่มีปืนกล้ามันมีเข้ากระดังไปเก็บปืนมันมีเข้ากระดังไปเก็บปืน
ได้ได้ยินแล้ว
มันมีเข้ากระดังไปเก็บปืน
มันช้าไปหมดเลยว่ะ
ชาร์จเลยชาร์จเลยกินชาร์จอยู่กล้า
แล้ว
ล้ม
สวย กล้าซ้ำไอ้นี่ชุบได้ ชุบได้เลยชุบได้เลยเก็บปืนมันก่อนนะปืนมันดีกว่าที่มึงใส่ใช้อยู่เยอะ
พี่เก็บเลยพี่เก็บเลยพี่ใช้เลย
เยอะนะเยอะนะเยอะนะเยอะมากเลยนะบอกก่อนเยอะมากเยอะมาก
พี่ใช้เลย เดี๋ยวผมไปคุมซ้ายให้ก่อน
โอเคแต่กูไม่มียาว่ะ
เฮ้ยได้ยินปะ
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งตรงข้าม
กูมีลูกซองกูมียูซี่ครบพร้อม
โอ้โห
ผมลามันว่ะ
ครับ
กล้าพี่มียาเยอะแบบเยอะมาก
เนี่ยบนบนหลังคาเนี่ยตัวหนึ่งเมื่อกี้กูวัดกับมันอยู่
เล่นยากอ่ะ TPP เพื่อน
ที่ไปชาร์จไอ้เหี้ยนี่วิ่งชาร์จกันนิดนึง
มันวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกไอ้มักหนึ่งวิ่งออก น็อกพี่
เราใช้อ้ำอึ้งอันนี้อ้ำอึ้งซองทิ้ง
ควันว่ะพี่ เฮ้ยพี่พี่เกมมันชาร์จผมสามตัวพี่
ที่ไหน
ผมสามตัวข้างหน้าผมหน้าบ้านผม
ที่ดักอยู่ก้าวหลบไว้ก้าวหลบไว้ก้าวหลบไว้พี่เล่นให้อยู่ เจ็บเหลือตัวเดียวก้ากำแพง
ไป
สวย
เรียกกูกำลัง setting ไอ้นี่อยู่เลย โอ้โหเฮ้ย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 ไอ้หนุ่ม
เอ็มพีห้าผม สุดจัดเลยว่ะ
เหลือพวกนี้หนุ่ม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 ไอ้หนุ่มนี่แม่งเอาหมดเลย
<laughs>
มียาปะยาหมดวะ
มีพี่
เอาไอ้เหี้ยแล้วกิฟแท่งดำกูไปไหนวะอ๋ออยู่นี่
อ่ะ
นี่นี่นี่เต็มเลยเต็มเลย
ตายแล้วแล้วไปเลยเหรอ
มีไฟเอเหลือมีเออมีไฟเอเหลือปะเดี๋ยวเราไปแจมเราไปแจมเราไปแจมเรา
มีมี กูมีห้าอันกูมีห้าอัน
เราเราเราต้องไปแจมเว้ยเพื่อช่วยไฟกันเว้ย
ต่อแล้วแล้ว
เฮ้ยมันเอารถออก
รอดูรอดูรอดูว่ามันไปไหน
นี่เฮ้ยเอาเอาเอาหนึ่งสอง
เฮ้ย เอา เอา สวย เฮ้ยพี่อยู่ข้างใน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 ติ๊ดติ๊ดติ๊ด
เห็นแล้ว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 
ในบ้านนี้ในบ้านนี้ไม่รู้กี่ตัวนะเว้ยเฮ้ยเยอะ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 ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
ไอ้ฝั่งตรงข้ามไอ้เคสยิงมา
ไม่มีซ้ายด้วยวะ
นี่นี่นี่หินนี้หินนี้หินนี้
พี่กิน
รถขวาออกไปแล้วเห็นป่ะขับออกไปแล้วน่ะ
พี่เอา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 
ขวาขับรถออกไปแล้วเห็นป่ะ
ไอเอา โอเคเห็นเห็นเห็นขับรถออกพี่
ไอ้เหี้ย โดนโหเอาว่าข้างในก็มีอีกนะไอ้บอยระวังนะเพื่อน
มีอีกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างในมีอีกมันจะวิ่งอยู่เลยข้างในอ่ะ
อยากตายวะ
ฮะอะไรนะพี่
เก็บของอยู่หิวอะอยากโดนแบบ นี่ไง
เฮ้ยมันยังอยู่นะมันยังอยู่นะมันจะปิดเราพี่มันจะปิดเรา
อ้าลีกา
เออกูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้
ไอ้กูล้มสองกูล้มไปแล้วทีนึง
มากหนึ่งนะเออเออเออกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันหิวกูขนาดนั้นเลยเหรอ
บอยกูต้องเล่นก่อนนะเพื่อน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย อะไรอะ
พี่กินแป๊บหนึ่งพี่กิน
อะไร
ผมเน็ตไปพี่พี่กินไม่ต้องชาร์จก็ได้เฮ้ยเฮียพี่บอยอย่าเพิ่งพี่
ให้เน็ตมามะ
ไอ้กา
ผมผมผม
ไอ้กีกูจะตายแล้ว
มองเวลาซ้ายขวา
มันจะชาร์จมันจะชาร์จมันจะชาร์จ
เออเออทัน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 ชุบพวกวิ
ขอให้มา ขอให้มา
มันชาร์จแค่ตัวเดียวนะมันมีเพื่อนค้ำนะพี่
โอเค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 
ก็ขอให้มา
มันจะชาร์จผมไป
กูฟื้นละ
โอเคพี่เห็นละ เอาตัวบนเขา
เพื่อนวิ่งพี่เพื่อนวิ่ง
ต้น
โอ้โหแม่งจังหวะกระโดดเสียดายว่ะ
ไอ้บอลขึ้นมา
ไอตัวชาร์จผมล้มใช่ปะ
ไปเลยกินมึงไปเลยมึงไปเลย
ไอ้ก้าคันนี้
ไอตัวชาร์จผมล้มใช่ปะ
ล้มแล้วล้มแล้วก้าตัวท้ายแล้ว
โอเคผมทำให้พี่มันออกซ้ายไปนะเมื่อกี้ เยอะนะ
บอสไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
เว้ย เฮียอยากขับตามไปอยู่รถความ
อยากตามไปอยู่
ไอ้บอ
ความ
ย
มินิกับ เอ็ม เค เนี่ยมันดีๆกว่ากันวะกิน
อ่ะอ่ะถ้ากูยิงอ่ะกูกูกูให้กูให้มินิแต่ว่าถ้าพูดถึง stat ปืนแล้วก็การยิงที่จบสกอร์เร็วกว่าไอ เอ็ม เค ดีกว่า
กูใช้มินิดิมินิมิโนรุอะ
เออของดีไปของดี
โหของจริงเลยอะผมยังมีนะพี่เอาจะกินไหมล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันจะยิงทั้งแมปเอาดิ
มา ตอบอันนี้กันอ่ะ ไหนพี่ อ่ะ
ที่เปลี่ยนไวยังอะ
อืม
เฮีย
เฮียเป็นไง
เอาเรื่องเอาราว เฮียมิโนรุ
ของดีของดี
เฮีย
จริงเฮ้ยมีรถฝั่งตรงนี้พี่
เฮียเขาสดจีเลยอะไอ้เฮียเขาขับมาชาร์จแบบสดจีเกิน
พร้อมเพรียงทุกอย่าง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 อยู่บนเขาไว้ก่อนไหมเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนข้ามสะพานจากลายนี้
ได
อ่
้
อ่าใช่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 รอรอวงมาพอรอวงมาพอมีมีมีแน่นอนไว้ยมีแน่นอนเพราะว่าวงมันฝั่งเราไว้ยนอกจากว่ามันขับเส้นบนไปเส้นไปสะพานซ้ายน่ะ
า
มาไหมจ้าน้องมาไหมจ้า
เฮ้ยแต่ว่าจังหวะ
เฮ้ยมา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 
เอ้ยที่ไหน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 
อ๋อไม่มีพี่มอไซค์ แก่แล้วพี่มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
อืม
พี่บอยดูนี่ดูผมเนี่ยนี่ดู
ไหนอะ
บ้านนี้ไม่เห็นใครเลยเราน่าจะเล่นเราน่าจะเล่น
เฮ้ย สไลด์ว่ะ
อืม
ได้
เอียทำไงอะ
เออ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 เห็นปะพอพอมันพอมันเป็นพอมันเป็น TPP มันกดง่ายกว่าไหมเราจะดูว่าเรากดติดไม่ติด
<laughs>
น่าจะเคลียร์แล้วว่ะเพื่อนไป
เอาละ
สามสิบเจ็ดคนนี่ที่คนเยอะจังวะ เนินนี้เล่นได้หมดเลยนะเว้ยเพื่อนเนินฝั่งขวาเราอะ เฮ้ยแถวแถวสะพาน
เฮ้ย ใต้สะพานปะ
สนใจปะสนใจปะถ้าเราอยากเล่นก็คือให้เราขับขึ้นเขานี้
ยิงฟรียิงฟรีมันโดนนัวอยู่
อ๋อสะพานแบบสูงเลยกิน
ใช่พี่กินไม่
เออเออเออนั่นแหละมัน
มันขับย้อนกลับไปกิน
ถึงละ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมี
พี่กินเยอะเยอะเยอะ
โอเคโอเคโอเคกูรอกูรอเนินนี้เอ้ยมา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 สนใจว่าเนินกูสวยนะ
แป๊บนึงกูต้องดูไอ้เฮียตัวย้อนกลับเนี่ยย้อนไปไหนวะนะก้า
มันวิ่งแล้วนะ
ไม่ไม่มันมีรถมาที่คันหนึ่งกล้ากล้าดู mark พี่ mark
โอเค
mark ฟ้า
มาฟ้า
ไปไหนแล้ววะ
กูฆ่าบ้านไปตัวหนึ่ง
มันจะย้อนเหรอ
เออเมื่อกี้มันขับมาตรง mark ฟ้าเลยในบ้านกล้า บ้าน mark ฟ้าเออ
มันยิงพี่เหรอ
มันลงอยู่มันลงเข้าบ้านไอ้สัตว์ไม่รู้กี่ตัวนะแต่เมื่อกี้เห็นแค่ตัวเดียว
สลิงเชือกมานะสองตัว
สนใจ เออ
เออ
สนใจมาเล่นกับกูเปล่า
มันทำอะไรน่ะ
กล้าไปเล่นกับกินได้นะถ้าจะไป
โอเคผมไปละ
เดี๋ยวพี่ค้ำตรงนี้
รถขับขึ้นมาหากูว่ะเฮียชิบหายแล้วกี่ตัววะก้าหนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน
เฮ้ยมันโดดลงจริงมันโดดลงจริงพี่กิน
โดนโดนใส่ใครโดนใส่ใคร
ใส่มึง
เนี่ยเนี่ย
เฮียกูไปช่วยด้วยดีกว่า
เฮ้ยมันโดดหลัง
เฮ้ยเฮียบนหัวกูเลย
หลังต้นไม้มันมีปืนเหรอถ้ามันโดดมาอย่างเงี้ย
ไม่มี
สวย
มีอีกตัวพี่มีอีกตัวหลังต้นไม้
อยู่ไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นอนอยู่นอนอยู่ก้า สวย แค่สองใช่ไหมแค่สองใช่ไหม
แค่สองแค่สอง
โอเค
กล้าสองตัวของพี่อะ
ครับของพี่
ที่อยู่ในบ้านอะที่พี่บอกอะสองตัว
มันวิ่งยังอ่ะ
ยังยังมันกำลังยิงรถพี่อยู่
บ้านไฟกันหนักๆเลยตีสิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ด
ถ้ามันไม่ออกมา
อืมมันไม่ออกเนี่ยมันจุ่มวงอยู่เนี่ย
เนี่ยผมผมฆ่าตรงนี้สองตัว
มาร์กูสองตัวนะเว้ย ไอ้กิน
เฮ้ยมันขับรถมาแล้วพี่บอย
เออ
ไม่ใช่นั่นคนละคนละคนละคนคนละคนละคนละคนกันเออแต่เชี่ยนั่นแหละยิงยิงไปก่อน
พี่มันอยู่บนสะพานปะ ใช่หรอ
นี่เราเราได้เราเรานี่นี่
เออหรือว่า เฮ้ยมันติดมันติดไอ้ก้ามันติด
เฮ้ยมึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย น็อกหนึ่ง ตายเลย
สวย
แต่มันมีอีกนะ
สวย
บนสะพานอีกนะพี่
นี่ก่อน
มีอีกมีอีกมีอีก
อุ้ยเฮีย
เอ้ยหรือว่าไอ้เชี่ยบ้านที่นี่ออกไปแล้ววะ
ชิบหายแล้ววะ
ผมผมผมชุบมันชาร์จพี่
เออ
ไม่ได้ไม่ได้มันช้าไม่ได้แต่กูกลัวมันซ้ำกูเลยแหละ ซ้ำได้ด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะซ้ำได้ซ้ำได้กำลังคานอยู่
มันซ้ำได้ปะ รถผมกำลังไป
ยิงจากไหนกิน
พอละพอละ safe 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 บ้าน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 
ไอ้ข้างหลังเรายังเหลือนะกล้าระวังด้วย
เราจะไปเลยปะล่ะ
กด M โลกด M โลใช่ใช่ต้องไปเลยต้องไปเลยเดี๋ยวปั๊มยาไปนึงกะปล่อยเดี๋ยวกูต้องการของบนรถมึงวะกกระสุน
เฮ้ยกูเจอรถมันว่ะกินกูยิงให้กูยิงยางไหม
ผมผมไปเลยนะ
ได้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 เจอควรควรไปก่อนเลยกล้าไปก่อนเลย
ผมไปรอบนกราฟนะ
เอาเอาเอาแค่ขอบวงก่อนกล้าเอาแค่ขอบวงพอก่อน
ด้วยพี่
แตกอย่างละหนึ่งแตกอย่างละหนึ่งยางกินที่กูยิงอ่ะ
โอเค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 สวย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 
อ๋อไม่หลุมไม่หลุม
อุ้ยเฮียมันมีทนายด้วย
นั่นแหละ ใช่ใช่มีมีเออเออ
ต้องผมมีที่เล่นนะ
ไอบอยมึงได้ยินเสียงสไนขวามือมึงใช่ป่ะ
อ่า ได้ยินได้ยิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแถบเนี้ยแถบเนี้ยเฮ้ยมีรถจิ๊บขับอยู่บนเขาเราไอบอยกล้ามีตี้พี่พี่คิดว่าพี่
มันจะมาหาผมปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลยเฮ้ยไอบอยขับผ่านเรา รอเลยเพื่อนรอเลย โหไม่ตายจริงเหรอวะ ยังเจ็บ ไอ้บอยบ้านกำลังจะออกอยู่หลังนี้บอย
โอเคเห็นแล้ววิ่งอยู่
โดนสองเม็ดโดนสองเม็ดเจ็บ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 
ฝั่งหลังไม่มีคนแล้วนะ
คานะกินคาคาคากินระวัง
ไอ้บอยเราไปก่อนดีกว่าไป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 ก่อนดีกว่าบอยวงมาวงมาบอยมันต้องออกเพื่อนเราดักได้จากตรงนี้ก็ได้บอยติ๊กหนึ่งอ่ะไอ้หินหน้ากูมีคนนอนอยู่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 
วงแรงแรง
หน้ามึงเลยเหรอ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่งเห็นปะเห็นติ๊กหนึ่งปะ
เห็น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 
มันยิงกู
ไอ้
แป๊บนะพี่แป๊บนะ
ไอ้บอยระวัง
มันวนขวาไปกิน
พี่บอยมีมีฝั่งตรงข้ามด้วยพี่บอยระวัง
เจ็บปะบอยมันเจ็บปะ
ตายตาย
โอเคสวยฝั่งตรงข้าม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 
มีฝั่งตรงข้ามด้วยมีตรงข้าม
ตรงข้ามคือตรงไหนวะ
ก้อนหินหน้ากูก้อนหินหน้ากู
ฝั่ง mark ฝั่ง mark
ผ่านแล้ว
แต่บนเขานี่ผมก็มีว่ะผมช่วยไม่ได้นะ เฮ้ยตรงผมเล่นได้นะพี่
สวยกินเอ้ยไม่ใช่ซ้ำใช่ไหม
กูตามกูตามเพื่อนอยู่หินหน้ากูเฮ้ยสไลด์ยิงหลังกูเหรอวะ
มัน TPP กินเสียเปรียบถอยดีกว่า
เฮ้ยนี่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 อยู่หลังรถกูอยู่หลังรถนี่นี่นี่รถติ๊กกู
เราเล่นกับวงได้ป่ะพี่พวกเรามีวงนั้นเนี่ย
เฮ้ย ที่กูเจ็บใครยิงกูวะ มึงกูสวยมึงกูสวยเดี๋ยวกูบุกเข้าวง
เจ็บเจ็บมันเจ็บ
ไอหลังมึงอยู่ตรงไหนวะไอ้กิน
บนหินนะบนหินนะ
เจ็บเจ็บตัวหินเจ็บตัวหินเจ็บเออเออมีสองตัวหินนะหินมีสองตัว
ไม่หลังมึงอะหลังมึงอะไม่มีอะไรใช่ป่ะนอกวงอะ
ไม่เห็นไม่เห็นใครเลยไม่เห็นใครเลย ตอนนี้แน่ๆคือตรงหินเนี่ยมีสองตัว
มันจะโดนปิดเนี่ย
ล็อกโซนไปหนึ่งตัวรถขวายิงกูมึงยิงตัวนี้ได้ปะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่กูติ๊กไว้มึงเห็นปะมึงยิงได้ปะ
น็อกน็อก อ๋อ เห็นละ เห็นแต่รถอะกิน
น็อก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 ตัวซ้ายน็อกหินเหลือตัวเดียวหินเหลือตัวเดียว
พี่พี่ พี่มันมายึดตรงนี้แล้วนะ
กูทำไปหนึ่ง
กล้าวิ่งไกลตัวหนึ่งกล้ามาพี่กล้า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียโดนน้องวงยิงไหวบอยติ๊กหนึ่งกูบอย
น็อกสอง
ไอ้ก้าหันไปยิงแล้วก้า ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่ง
เฮ้ย
น็อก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 
เฮ้
สวยสวยสวยไอ้ก้าชุบได้ปะไอ้ก้าชุบได้
ย
ชุบได้ไหมกล้า
ชุบได้ชุบได้มันตายแล้ว
ผมชุบได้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 
เฮียตรงมาร์กกูก็มีคน
ขับไปหาขับไปหาก้าเลยเอารถบังไว้
คือตรงนี้ ตรงนี้น็อกไปสามอ่ะพี่ มันมันยิงผมมาจากอันนี้นะพี่บอยระวังระวังในควัน
กูไม่มีสโมกว่ะ
มีสโมกปะ
พี่บอย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันต้องวิ่งก่อนมันต้องวิ่งก่อนกล้ามันต้องวิ่งก่อน
อ๋อโอเคมันไม่เห็นมันไม่เห็นกูว่ามันไม่มองมันไม่มองมันไม่มอง ใช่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 มันโล่งมันโล่ง
มันตายแล้วยังไงจุ่ม
เข้าห้องน้ำมันเข้าห้องน้ำ
ยังไม่ตายตัวจุ่มโซยังไม่ตายนะก้าขอบวงขวามือยังไม่ตายเส้นถนนเนี่ยติ๊กหนึ่งอ่ะยังไม่ตายนะ
โอเคโอเค
แต่กูยิงมันน็อกไปแล้วอะตายแล้วมั้งไอ้กิน
ใช่หรอ
เออแต่ไอ้ตัวที่วิ่งสามนั่นนะเพื่อนมันหลังหินกีก้า
เอาเอาเอ้ยไปหนึ่งงั้นครบแล้วนี่สามตัวท้ายอ่ะถ้างั้นนะถ้ามึงเห็นครบสามอ่ะตอนนี้สามตัวท้ายแล้ว
มาพี่ มากูมากูมากูสองตัวแล้วก็ซ้ายสุดตัวหนึ่งก้า
เฮ้ยสองสามสองสาม
มากูสองตัวแล้วก็ซ้ายสุดชัวร์
ผมฝากขวาหน่อยนะผมฝากขวาหน่อยนะแป๊บนึงนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่ดูขวาให้
เออ
ยังไงก็ต้องไล่ขวาวะพี่ถ้าจะเล่นอะ
เอ้ยกล้ากล้ากล้าเดี๋ยวก่อนซ้ายไกลอ่ะที่มีก้อน
ตรงไหน
กิน
หินเห็นปะกล้าจะยิงหลังได้นะ
นี่นี่มากูเลยอยู่หลังก้อนหิน
เอาเลยนะ
อะ
เนี่ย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 
ไม่งั้นเนินหน้ากล้าก่อนได้นะกล้าได้แค่เนินใกล้ๆตัวเอง แล้วก็ค่อยๆยิง
มันมีตัวห้องน้ำ
กูดูจอมึงอยู่บอย
ห่วยเอ้
นะพี่
เออเออกูเห็นกูเห็น
ยไม่โดนสัตว์โดนไปสามนัด
เฮ้ยฟังกูข้ามนอกวงก่อนกล้ากล้าเห็นติ๊กเรื่องวงไอ้บอยปะ
กล้ามามาไกลมามาใกล้พี่แล้วหินใกล้กินใครกินใกล้
ใช่ใช่ใช่ไอเอาไงนะไอ้เคี้ยนี่คือนอกวงแล้วมันวิ่งมันต้องวิ่งเว้ยมันตายร้อย
โอเคแป๊บนึงนะพี่
สองตัวกล้าสองตัวนะตรงขวาสองตัว
งั้นผมปล่อยห้องน้ำก่อน
เฮ้ยห้องน้ำก็นอกวงอ่ะกล้าถ้างั้นมึงเล่นหนึ่งหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ได้กูเล่นได้กล้ากล้าพี่เอาได้กล้าพี่เอาได้
แทนอ่ะ เออ
งั้นผมเอาฝั่งนี้ให้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเว้ยถูกต้องเว้ยหนึ่งหนึ่งเว้ยมึงไหวเว้ยมึงไหวเว้ยนั่นแหละ
สองตัวสองตัวด้านขวามันล่อกูอยู่มันล่อกูอยู่
เฮ้ยครบแล้วซ้ายหนึ่งขวาสองครบแล้วสามตัวท้ายครบแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันวิ่งลงเนินไป
อุ้ยเจ็บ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 
มันวิ่งลงเนินไป
มึงฟังกูนะพอห้องน้ำอ่ะห้องน้ำตายเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันชิดกูแล้วกล้ากล้า
ผมเอาให้
เออ ยังมันเป็นเนินต่ำป่ะบอยเออเนินหน้าไอ้ก้าวอยู่เนินต่ำหน้ามึงระวังขวามือ
ไม่มีอ่ะพี่
เฮ้ย
น้ำจะยิงนะพี่ห้องน้ำจะยิงนะ
กูมีไอเดียไอ้บอยบอยบอย
บอยแป๊บนึงพี่
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เอ้ยมันกลับรถ
มีสองตัวอยู่เนินต่ำข้างหน้า
ก้าวซ้ายไปก้าวซ้ายไปพี่เล่นขวาเอง
สวยเลยก้าหนึ่งหนึ่งกับมันก้า สวยน้องก้าแทนหินแทนหินเออตรงนี้ก็สวยก้าตรงนี้ก็สวยสวยอยู่เนินหน้ามึงสองตัวก้าที่มึงมองเลยใช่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 
เห็นแล้ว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 
เออนั่นแหละก้าค่อยๆได้น้องปั๊มยงปั๊มยาได้เจ็บตัวหนึ่ง
อีกตัว
ตัวเดียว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 
พี่
นอนอยู่ปะไม่ชัวร์ป่ะไม่เจอไม่เจอ
นอนอยู่นอนอยู่กล้านอนอยู่
นอนอยู่ซ้าย
มีสามมีสามมีสามตัวท้ายตัวท้ายวิ่งออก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 ไปออกขวามือบอยบอยเจอ
มีตัวมีตัวตัวซ้ายนะ
เฮ้ยเอ้า
สมองปะหลังสมองปะ
ไอ้โดนโดนไหมหลังหินกล้ามันไม่มี
หลังหินหลังหิน
เอาเหี้ยละ
ปืน
มีสามมีสามมีสาม
มันไม่มีปืน
เอ อเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมินิเบาจัดเลยไอ้สัตว์โดนสองสามนัดแม่งไม่น็อก
สวยจัดสวยจัดสวยจัดตอนนี้
ตัวท้ายเหมือนชุบบังชุบแล้วก็ไอ้นี่
เกมนี้มันว่ะ
จริงๆก็ยิงเล่นยิงได้นะถ้าผมลากเป้าดีๆอ่ะต้องเล่นบ่อยๆ
เชี่ยเกมนี้มันว่ะ ที่มันว่ะไอ้สัตว์ไปแยกย้าย
ไป ยักย้าย
ยายพี่
สวยแล้วทุกท่าน
ขอบคุณมากครับ
เจอกันครับน้อง
ไอเด็กเหี้ยไป ไปไปไปแยกย้ายแยก
ขอบคุณครับ
ๆเจอกันเจอกันครับ
ย้ายเจอกันเจอกันเจอกัน